ถึงจะไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งแต่ก็ทำให้พวกคุณเจ็บปวดได้แน่นอนนะคะ
ขายน้ำได้8,000นี่แหละวิถีอีสานที่สวยงาม มีคนกินน้ำพูดอ่ะ200 คน อย่างน้อยอ่ะ ต่ำอย่าต่ำกว่า200 คน
พี่น้อง ตอนนี้ที่อธิบายไปดีเพราะยังฮูบอ
ไม่รู้ไง
วันนี้คนร้านที่คนไม่คนหัวร้อนเยอะเราก็เลยทายยอดอยู่ ถ้าใครชนะได้เงิน 2,200 ใครแพ้ ได้กินช็อตหนึ่งช็อต
ในความ
เอาพี่ภูมิ
เอาอีกรอบนึงพี่ภูมิเท่าไหร่
65,000
ห้าพี่โน้ตพี่โน้ตเท่าไหร่
45,000
เท่าไหร่วะพี่เท่าไหร่
56,000
พี่ฟิว
47,000ครับ
พี่วุฒิเท่าไหร่คะ
ของพี่37,000
37,000
พี่เบียร์เท่าไหร่
พี่เบียร์เท่าไหร่คะ
32 32K
32
2พี่ 42K
ไม่จดไว้นี่มีแต่คนเมาลืม
รอนะคะ รอลุ้นรอลุ้น
ใครจะได้โบก
ใครจะได้เงินใครจะได้โบก
คือน้ำลายเลยกู
4 ถึง 6
เพราะกูคาดหวังนะ2,200นี่ กูได้ค่าตั๋วเลยนะหนึ่งใบ
บอกมาบอกมา
เลขที่ออกในวันนี้
ถึงได้หรือเปล่า ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยอดวันนี้คือ
ขอกล่าวก่อนนะคะ
ค่ะ
ถึงจะไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งแต่ก็ทำให้พวกคุณเจ็บปวดได้แน่นอนนะคะ เลขที่ออกในวันนี้นะคะ
ให้น้ำให้ดูหน่อยให้น้ำดูก่อน
ให้ดูให้ดูให้ดู
ใครใกล้เคียงสุดใครใกล้เคียงสุด
ใครใกล้เคียงสุด
เฮ้ย ขอทราบเงินรางวัลหน่อย
2,200
ใครใกล้เคียงสุด
เลขที่ออกคือ 36237
ไอ้วูด
ไหน ไหน
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ไอ้วุสโล ไม่ต้องลงทุนสักตีอะไรเลย ขายน้ำได้8,000โอ้โหนี่ตำไม่หยุดเลยลูกน้อง8 คน30,000
ไม่ฉันจะเฉลย
เฉลย
8,000มันจะมีเจียบองอยู่1,000
มาเฉลยตอนนี้
โอ้ยทีมกันแดงอีก3,000
นี่นะพี่พูดถูก
ไม่พี่ผม
นี่แหละวิถีอีสานที่สวยงาม
วันนี้ทะลุหมื่นแล้ว
ชนะจริง
ไอ้เหี้ยเอ้ย พี่ชัดๆเลย แต่มึงไม่เสียสละเงิน
แสดงว่าพี่โอ๊ตมองขาดแล้วเนี่ย
อันนี้รวมเบียร์ยัง
ใช่พี่โอ๊ตมองขาดแล้วเนี่ย
รางวัล
เออรับ
เบียร์ยัง
ครับ
ไม่แต่ว่าไม่มีโต๊ะนี้ในบินนะ
ตอนนี้ไอ้วินค่ะ